มาแล้ว ด่านนี้ซะด้วย มาถึงก็ได้ลูกซองเลยจ้า ไหนกันเนี่ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งเพื่อนโอ้โห อ่าดูยิงพี่เหรอเนี่ย
ฮะ
ดูยิงพี่เหรอเนี่ยอ๋อฮะ ไม่เป็นไร อยู่ไหน เอากำลังออกมาเลยกำลัง
โอ้ยออกมาก็
<laughs> กำลังออกมาเลยกำลังออกมาเลย
ออกมาก็เออ
เขาเรียกว่า นิ้วนิวบินได้
โอ้โห
ฉันมันล่าฉันมันล่า พี่หาคนไม่เจอ
โอ้ย
<laughs> อย่า ไม่ต้องหัวร้อนนะจ๊ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ต้องหัวร้อนนะจ๊ะเด็กหนูจ๋า อึบอึบ ไม่ต้องหัวร้อนนะจ๊ะ ไม่ต้องหัวร้อนนะจ๊ะ
เฮ้ยมีคนได้สามสิบแปดแล้วเหรอ
ไม่รู้ฮะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ อุ้ยมันมันมันยิงเยอะนะโปรป่ะน่ะสี่สิบแปดแล้วน่ะ โปรหนูเจอโปรแน่ๆยิงได้ขนาดนี้เกินไป ฝั่งพี่มีโปร หนูจ๋า
เออ เขาหกสิบแล้วหกสิบแล้ว
หนูฝั่งพี่มันมีโปรแฮกเกอร์ I am a hacker
โอ้คุณพิสิทธิ์
ใช่ว่าไงคะ ท่านเรียกไม่ถนัดหรอคะ อย่างน้อยมีโปรพี่ก็ยิงได้เยอะอยู่ถึงเจ็ดตัวก็ถือว่าโอเค
อ๋อก็ปล่อยฝั่งโน้นล่ะ
ก็ใช่ไงคะ ก็ใช่ไงคะก็ใช่ไงคะก็ใช่นะคะ โปรได้ไงฮะคะ นี่ไม่ดีเลยนะจ๊ะ
เอ้ย
เล่นโปรแบบนี้ ใช้ฝีมือดิเออ แต่เกมก็เติมเท่ากันได้ อ๋อ
อะไรวะ
มันโปรมันโปร
พี่เป็นรถมีได้แค่หกเองอะจริง
มันโปรล็อกมันโปรล็อกมันโปรล็อกเชื่อพี่ แต่น้อยพี่ก็ยิงได้ ยิงได้นะยิงได้นะยิงได้นะโอ้โห damage นี้คืออะไรกันนี่ จังหวะเมื่อกี้ถ้าไม่เห็นไม่เห็นนี่คือแบบอยากจะเอามือขยี้ตาได้เลย โอ้โหสามสิบตัวแล้วเว้ยเฮ้ย ขออีกได้ไหม พี่ขอยิงเข้าที่หน้าหนู
ๆโอ้ยอีกแล้ว
ยิงเข้าที่หน้าหนู ที่บอกกันดี้
เอ้ยเอ้ยมันล็อกล็อกหัวจริงเหรอ
เล้า ไม่รู้นะพี่เดา มันยิงกัน
มันอาจมันอาจจะเก่งก็ได้
ไม่รู้อ่ะถ้าคนบ้าเลยยิงขนาดนั้น นอกจาก เก่งจริงเก่งจริงอือโอ้โห อย่างน้อยพี่ก็ยิงได้สามสิบแปดตัวแล้วทำไมพี่ยิงได้เยอะจังวะ ทำไมฝั่งหนูยิงได้แค่นั้นน่ะ
อะไรอะ โอ้โห
ห่างกันเป็นโลกเลยนะ โคตรใจห่าง
พี่ดูดูดิ
โคตรน้อย
ยังไม่โดนเลยอะจริง
อืม มาซี่แบบต่อไป พี่ พี่อาจจะโดนล้างแค้นขึ้นก็ได้แล้วเนี่ย มาแล้ว เอ้ยได้อยู่ อึ๊บอึ๊บหืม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  หืมโอ้โห กำลังแบบ เขาได้เขาเข็มเชียว เอ้ยได้อยู่ เอ้ยปืนเดียวนี่หว่าหนูมันปืนเดียวใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เอ้ยพี่แม่นแล้วว่ะพี่บอกเลยว่าพี่พี่บอกเลยพี่แม่นมาก พี่บอกเลยเดี๋ยวนี้พี่แม่นจัดอะ
<clears throat> เชื่อ
อึ๊บเนี่ยเหลา
ไม่ได้เข้าที่แล้วนี่
เหลา เหลาเหลาครับ
<clears throat>
ไปไหนวะ หืมหืม พี่บอกแล้วพี่แม่นเกิน
โอ้ไม่ได้สักตัวเลย
โอ้ที่รักไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ได้ตัวแต่ได้ใจนะฮะ
โอ้โห จ้ะ สุดๆไปเลย
ใช่ค่ะอุ้ยโอ้จังหวะนี้ยังไงครับอืมอืมอืม อืมอืมเหลาดิครับเหลาดิครับเหลาดิครับอือหือ โอ้โหบางคนก็ยืนเปิดเพลงชิลเหลือเกิน เอ๊ะอยู่ไหนกันนะ นี่ไง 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 หืม หืม
เอ้า
หืม อ้าว เป็นไรคะที่รัก ตายห่าเลยครับ
ตายตาย
ที่รักเป็นไรที่รักเป็นลมเหรอครับที่รักเป็นลมเหรอฮะ ที่รักเป็นลมเหรอฮะ
ใช่จ้ะ
เอ้ย
เอ้า
ชนะอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย เร็วเกิน อะไรกันครับเนี่ย อ๋อ อ๋อ มามาแบบนี้มันเลย ขอสักทีขอตึงๆสักรอบ โอ้ยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ หลังเข้าแน่ไม่มี โอ้โหเยอะ เยอะโคตร เอ้ยว้าว ช็อตเมื่อกี้มันคืออะไรกัน อยู่ไหนกันนะ โอ้โห โอ้โห สุดยอด โอ้โหสุดยอดจุดๆ โคตรรัว เอาไงครับยังไงครับอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน เอ๊ะ อยู่ไหนกันครับเนี่ยหายหายหายกันหมด อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ เอ๊ะหาไม่เจอเลย เอ่ม เอ๊ะออกมาสิ หาไม่เจอแล้วเนี่ย โอ้โหยิงกันยับเลยหาไม่เจอเลยอ่ะ อึ๊บโอ้โหสุดยอด เอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ยหลังหลัง เหลาเหลาเหลาไอ้ โดนอยู่โดนอยู่ อึ๊บ อื้อโอ้โห ตาย อาร์ พี จี อาร์ พี จี เอ๊ะอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน โอ้โอ้ อืม หลังเข้า เฮ้ยยิงไม่โดนได้ไง เฮ้ยยิงไม่โดน อือหือ อาร์ พี จี ขอปลดล็อกเถอะ ขอปลดล็อกเถอะโอ้โห ไม่เล่นถนัดเลย อาร์ พี จี อ่ะเล่นไม่ถนัดเลย โอ้โหเข้าไปข้างใน <laughs> ต้องยิงกดต่ำเลย เอ้ยได้อยู่โดนโดนโดน เฮ้ย ไอ้ยี่ เอ้ยได้อยู่อืออืออือ เก็บเก็บเก็บเลือด ให้ไวเลยให้ไวเลย อือหือ โดนอยู่แต่ไม่ตายเอ้ยได้อยู่ อยู่ไหนกันหน้าอยู่ไหนกันหน้า โอ้โห เอ้ยสองตัวว่ะ โคตรโหดอะ มาดิครับ เอ๊ะ เอ้ย นี่ปืนอะไรอ่ะ เอ๊ โอ้โห ไม่ติดอันดับว่ะ <laughs> จบเลยฮะ แต่ก็สุดยอดแล้วได้ที่สี่ เรียกด่านครับ นี่ละกัน น่าจะไปได้ดีนะ มันมากเลยอ่ะเล่นเกมเนี้ย ผมชอบมากเลยอาร์เซนอลเนี่ย ตอนนี้มีตังค์พันเจ็ดเก็บตังค์เท่าไหร่เนี่ย ผมจะได้สองพันห้าก็จะได้ อันนี้ละโอเค